สองเหลนหน้าม่านตอนอาร์ตตัวแม่
เอาเฮงเงอชาเฮงเอ้ยเอ๊ะเฮงเงอชาเฮงเอ้ยเวเอาแม็กใส่แล้วก็มาช่อย
เจ้า
เก้าโมงหน่อยๆดูแม็กได้
เออวันนี้จะถอยเกี่ยวกับผู้หญิง มันเป็นเรื่องจริงของผู้หญิงรู้ไหม
นี่
อ่า
ชอบขี้เวียนแล้วก็ขี้เวียงเอ๊ะชอบขี้วีนแล้วก็ขี้เวียง
อ่า ใช่
และเราจะไปเถียงเขาก็ไม่ได้นะ
อ่าเนี่ย อ่าเถียงก็ไม่ได้
เขาก็ไม่ได้
นี่แบบนี้แหละเรียกอาร์ตตัวแม่เนี่ยอาร์ตตัวแม่ไม่ใช่ตัวไหน
เออ
ไม่ใช่ตัวไหน
โอ้อาตัวแม่นะ
เออ
เออมีตัวไหน
เออ
พูดอย่างหนึ่งหมายถึงอีกอย่าง
นั่น
หนุ่มๆต้องระวังกันเข้าไว้เฮ้ย
เออ ตอบว่าใช่คือไม่ใช่นะพี่นะตอบว่าใช่คือไม่ใช่นะพี่ ต้องจำให้ดีไม่ใช่เนี่ยคือใช่ เออ
นึกอยากจะงอนมันก็งอนนี่ไม่รู้มันจะงอนโดยเรื่องอะไร
เออ เออ
อยากให้งอแบบไม่มีเหตุผล มันอยากให้คนละมาเอาใจเออ
อ๋อ
เออ
นี่ทะเลาะกันเราต้องรีบง้อเออถามว่าโกรธเราหรอมันบอกไม่เป็นไร
อ้าว
อ่า มันบอกไม่เป็นไร
เป็นไรอ๋อไม่เป็นไรก็ดีดิ
บอกไม่เป็นไรอ่ะมันน่ะเป็นเออต้องเตรียมเพนวิ่งหนีไป
อ้าว
อ่า
เตรียมเพ่นนะวิ่งหนีไปถามว่าอ้วนไหมต้องบอกว่าไม่อ้วน
หนีไป เออ
ถ้าแกบอกว่าอ้วน เดี๋ยวตายนะ
เออ
เดี๋ยวตาย
ร้านเสื้อผ้าถ้าติดป้ายว่าเซลล์วิ่งเข้าไปเร็วถูกจะตายอ่า
แล้วเธอก็จะซื้อซื้อซื้อ
เออ
ซื้อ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 ทุกตัวไปเออ
แล้วก็เอาไปยัดใส่ตู้จนไม่มีรูให้แมงสาบเข้าไปอ่ะ
เสื้อผ้าเต็มตู้ซะจริงเชียวแต่มันมีแค่ชุดเดียวที่มันใส่
เออ
ถามว่ากินอะไรดี
อะไรก็ได้พี่ที่มันง่ายๆ
อ๋อเอองั้นเอาเป็นผัดกะเพราไหม
เฮ้อไม่เอากินบ่อยเกินไป
อ๋อก๋วยจั๊บไหม
ไม่เอา
ทำไมเรา
มันคาวเครื่องใน
ก๋วยเตี๋ยวไหม
เฮ้ยแป้งมันเยอะ เปลี่ยนเถอะเดี๋ยวอ้วนไป
นี่เธอจะกินอะไรก็บอกมาสักที
อะไรก็ได้พี่ที่มันง่ายๆ ไม่เข้าใจไงเนี่ยเออ
ถ้าง่ายสุดคือไม่ต้องกิน
ฮะ
ง่ายสุดคือไม่ต้องกิน อีขนมบ้าบิน อีเฟรนไฟราย
โอ้โหมันด่าเราซะหิวเลยว่ะ ด่าว่าไงนะ
อีขนมบ้าบินอีเฟรนไฟราย
เอชาเอชา
ชาเอชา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 
ชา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 อีเฟนไฟ
อ้าวดูรายการจบแล้วอย่าลืมกดตัวนี้นะกด subscribe ด้วยนะ